เนี่ย ร่างกายเราก็ยกพอยกปุ๊บสารเอนโดรฟินหลั่ง
อ๋อสารแห่งความสุข
และ พอสารเอนโดรฟินหลั่ง
ค่ะ
อาการอยากจะหัวเราะต่อมันมีชมรมหัวเราะที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในอินเดียมีแล้วเขาใช้เสียงหัวเราะ
ค่ะ
บำบัดโรค
โอ้โห
เขาใช้เสียงหัวเราะบำบัดโรค
แค่เสียงหัวเราะเนี่ยเหรอคะ
เสียงหัวเราะบำบัดโรค
เขาเรียกว่า laughing therapy
ใช่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยถ้าเราหัวเราะแล้วเราแค่ R
อี
E
อ
U
ู
ค่ะ
แค่นี้
อ
นะคะแค่นี้เองกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายไม่ต้องไปโบท็อก
อืม
แค่ R E U O นะคะแค่นี้เองเห็นไหมฮะปากจะมี
E U ออ๋อค่ะ
R
ค่ะ
E U O
เห็นไหมคะก็มีความสุขแล้ว
เห็นไหมคะ ง่ายมาก ก็มีความสุขแล้วแค่ในกระจกนะคะ
<laughs> ค่ะ
ในขณะที่น้องแซนดี้จะเขียนคิ้ว
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือหลักที่ใช้บำบัด
อ๋อ แต่ไม่ต้องไปหัวเราะข้างนอกใส่คนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็
แล้วแต่อารมณ์ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่
ไหมคะ
อารมณ์
อารมณ์เรา
เราไป
อืม
อาจจะเรียกคนในบ้านเรามาช่วยกันหัวเราะก็ได้นะคะ
นะคะ
อ๋อ
ที่ประเทศเกาหลีนะคะเขาไป
ค่ะ
ที่ การอบรมที่ประเทศคานาอานเขาให้ขึ้นที่สูงสุดของยอดเขา
ค่ะ ค่ะ
และตะโกนลงมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ
อ๋อ ค่ะ
เรากลับมาเราจะมาสร้างชาติ
ค่ะ อืม
เรากลับมาเราจะเป็นคนดี
ค่ะ
เรากลับมาเราจะเป็นคนที่ปรับปรุงและพัฒนาตนเองนี่แหละค่ะ
ค่ะ
คือเหตุผลของจิตวิทยา
โอ้โห
ตัวอาจารย์เองบอกนิดนึงนะคะว่าโรคทางจิตวิทยา ที่เห็นง่ายที่สุด
ค่ะ
ก็คือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากปกติ
พฤติกรรมเปลี่ยนไปจากปกติ
เช่น
ค่ะ
ถ้าหนักแล้วนี่หนึ่งจะมีอาการหูแว่ว หูจะแว่วโดยที่ไม่มีสาเหตุ
คิดไปเองเหรอคะ
ไม่ใช่คิดไปเองได้ยินจริงๆได้ยินจริงๆเขาเรียก
ได้อ๋อได้ยินจริงๆด้วย
schizophrenia หรือถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกจิตเภทแต่ไม่ใช่จิตเภทหมายถึงเรื่องเซ็กนะไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
จิตเภทก็คือ schizophrenia paranoid ก็คือ
พารานอย
paranoid แล้วก็ที่ฮิตมากก็คือ
ค่ะ อือฮึ
สองขั้วค่ะ
อ๋อ
นะคะ ดีก็ดีใจหายเลย
ค่ะ
ร้ายก็ร้ายแบบ
ก็ร้ายเหลือเกิน
ร้ายเหลือเกินเกรี้ยวกราดก็ขอโทษทีนะคะอันนี้คือเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคนใกล้ชิดเท่านั้น
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
ที่จะรู้ว่าเขามีปัญหาทางด้านจิตหรือเปล่า
อืม
หนึ่งหูแว่ว
ค่ะ
ได้ยินเสียงจริงๆ เสียงนั้นน่ะเขาได้ยินแต่ไม่มี
ค่ะ อ๋อ
นึกออกไหมคะ ได้ยินเอ๊ะคนมาพูดเนี่ยเขามาใส่ร้ายฉันเนี่ยคนข้างบ้านหรือใคร
ค่ะ มาพูดกรอกหูอยู่
มาพูด เนี่ยหรือไม่ก็ภรรยาต้องมีชู้แน่ๆเลยหรือไม่ก็
ค่ะ อืม
โอ๊ยตายแล้วได้ยินเสียงใครมาบอกว่า
ค่ะ
หวยออกอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าหูแว่ว
ค่ะ
นี่คืออาการทางจิต
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือประสาทหลอน
ค่ะ
คำว่าประสาทหลอนคืออะไร
เห็นภาพเหรอคะ
คือเห็นภาพหรือไม่ก็ เห็นแปรเปลี่ยนก็คือเห็นเชือกเป็นงู
ผีหลอกอะไร
ผีหลอกอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ไม่ใช่สายตาไม่ดีนะ
อือฮึ
ไม่ใช่สายตาไม่ดีก็คือเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ <laughs> น่ากลัวนะคะ ค่ะ
หูแว่วประสาทหลอนพฤติกรรมเปลี่ยน
อือฮึ ค่ะ
ปกติเนี่ยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆเก็บตัวเงียบ
อือฮึ เก็บตัว
ไม่พูดกับใคร
ค่ะ
อยู่คนเดียวแล้วก็จะชอบอยู่ตามซอกตามมุมตามที่มืดที่อะไรและ ไม่มีสังคม
โอ้โฮ
คนที่อยู่คนเดียวง่วนเกี่ยวกับอยู่ในห้องคนเดียวอย่างลูกเราเนี่ยหรือใครก็ตามที่ชอบอยู่ในห้องคนเดียวจัดของทั้งวันไม่เสร็จสักที
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าผิดนะคะ
อ๋อ
ถือว่าผิดนะคะ
ค่ะ
ตามหลักเนี่ยนะคะตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่ากิจกรรมที่เราควรจะส่งเสริมอ่ะกล้องโค้ดมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหนึ่งเนี่ยกิจกรรมกลุ่ม ที่เราจะให้สังคม จะทำให้ความเครียดเนี่ยลดลง
อืม
สำหรับคนที่เรียนหนักหรือถูกบังคับในสิ่งที่ไม่ชอบหรือเรียนไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำกิจกรรมกลุ่มเยอะๆและส่งเสริมให้ทำในสิ่งที่ชอบหรือกิจกรรมในสิ่งที่ชอบและคุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักชมเชย
ค่ะ
และให้กำลังใจ
อืม
และนอกจากนั้นแล้วต้องเสริมด้วยศิลปะดนตรีกีฬาการออกกำลังกาย
ค่ะ
และร้องเพลง
ร้องเพลงกล้าแสดงออก
นะคะ ใช่ส่วนคนที่เข้มงวดมาก
ค่ะ อืม
ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ค่ะ
กังวลเกินไปไม่ได้ มองตนในแง่ลบ จินตนาการไม่มี
อื
หรือไม่มีความยืดหยุ่น
ม ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดตัวอาจารย์เองบอกเลย อาหารบำบัดโรค อาหารต้องครบ5หมู่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาหารอะไรที่ส่งเสริมสมองอาหารอะไรที่เพิ่มการเรียนรู้
ค่ะ
อาหารอะไรที่ทำให้คนที่มีสุขภาพจิตไม่ดีสดชื่นขึ้น
โอ้โฮ
และที่สำคัญที่สุดออกกำลังกายเพราะการออกกำลังกายจะทำให้สารพิษหรือคนที่ได้รับสารเสพติดต่างๆทุเลาลง
ค่ะ ค่ะ
และการสร้างจินตนาการจะช่วยลดความวิตกกังวลนี่คือเหตุผลดีๆและ การเข้ากลุ่ม
ค่ะ
ถือเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
การอยู่ร่วมกับในสังคมถือเป็นหัวใจสำคัญทางด้านจิตวิทยาค่ะ
ค่ะ อือฮึบางคนนี่อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเขาถึงมีงานกลุ่มใช่ไหมคะบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เอากลุ่มหรอกฉันทำคนเดียวมั่นใจในตัวเองสูงอะไรเงี้ยว่าตัวเองน่าจะประสบความสำเร็จได้หรือบางคนคาดหวังไว้สูงเกินมา
ค่ะ อ่า อืม อืม อ่า
เวลาหล่นลงมาแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะคะอันนี้
เจ็บ เพราะฉะนั้นการเข้ากลุ่มถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็จะเครียดด้วย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะคะ
ใช่
ค่ะ
การเข้ากลุ่ม
ใช่
มีหลายแบบนะคะ
อ่า
ในกลุ่มผู้ป่วยแบบนี้มีที่น่าวิตกกังวลมากที่น่าเป็นห่วงมากคือกลุ่มผู้
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ป่วยยาเสพติด
ยาเสพ
ซึ่ง
อืม
ติด
มีจำนวนมหาศาลนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ไปช่วยทางกระทรวงเนี่ย คิดในเรื่องของอาหารที่จะไปบำบัดผู้ป่วยกลุ่มยาเสพติดอยู่ค่ะ
บำบัด ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของอาหารที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มันก็มีส่วนที่จะช่วยแต่ถ้าเราจะเน้นในเรื่องของสารอาหารบางตัวเนี่ยจะอยู่ในพวกธัญพืชส่วนใหญ่นะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ธัญพืช
พวกข้าวกล้องพวกถั่วพวกงาแล้วก็ผักใบ
อ่า
อ๋อ
เขียวแล้วก็โดยเฉพาะหัวหอมหอม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หัวใหญ่เนี่ยถ้าใครที่กินอาหารแล้วก็เขี่ยหอมหัวใหญ่ทิ้งเนี่ยถือว่าละเลยในเรื่องของการดูแลระบบประสาทและสมองของเราเป็นอ่ย่างมากเลยนะคะ
อืม ใช
หัวหอมใหญ่
ค่ะหอมใหญ่เนี่ยค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีประโยชน์ต่อระบบประสาทและสมอง
ค่ะ ประสาท ค่ะ
ใช่
โอ้โ
อย่างมาก
นี่ไงหลักฐานมีเลยนะคะอ้าวนี่กล้องโค้ด
ห เหรอคะ
กล้องโค้ด
มาเลยนะคะ
หัวหอม
หอมใหญ่มา
นะคะ
ใหญ่เนี่ยนะคะ
หอมหัวใหญ่นะกินแล้วทำให้หลับดี
บางคนก็ไม่ชอบ อืมหลับดีด้วย
ถ้าคนรู้จักประสิทธิภาพอะไรล่ะ
อ่ะ
ประสิทธิภาพของ ยาตัวนี้นะฮะ
อ่ะ
ค่ะ
หอมคือหอมใหญ่เนี่ย
ถ้ากินสดอาจจะรุนแรงเกินไปไหมคะอาจารย์
จะไม่ทิ้งเลยต่อไปเนี้ยเห็นหอมใหญ่จะไม่ทิ้งเลย
อ่ะ
ค่ะ
จะไม่ทิ้งเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดหอมหัวใหญ่นี้ต้องกินสดเท่านั้นเอาไปทอดไม่ได้นะ
นะคะค่ะ นั้น
อ้าวเมื่อกี้หนูถามอยู่เลย
บางคนบอกว่าเอาไปทอดนี่
เป็นหอมทอดได้ไหมคะ onion ring อะค่ะ
ไม่ได้ ค่ะก็คือนะคะ
ค่ะ
หอมหัวใหญ่ที่กินในสลัด กินแล้วจะทำให้ช่วยนอนหลับดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะเราบอกได้เลยว่าผ่าแล้วก็ทุบๆนิดนึง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาแจมหรือไม่ก็ใส่น้ำแล้วก็เอากลิ่นไอระเหยของเขาเนี่ยจะทำให้หลับได้สบายหลับได้ลึกขึ้นื
ค่ะ อ ม
เพราะว่าจะกลิ่นของหัวหอมเนี่ยจะช่วยให้การหายใจมันมีกลิ่น
แต่ อืม อ่า
มันมีกลิ่น
เฉพาะ
มีกลิ่นเฉพาะที่ช่วยมีหอมมีไอระเหยอะ
อ่า อ่
อื
มีไอระเหย
า
ม
ของหัวหอมใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ใช่
จะช่วยให้การทำงานของ ช่วยนำพาออกซิเจนนะเข้าไปสู่ระบบ หลอดลมได้ดีขึ้นนะคะ
ใช่
โอ้โ
และที่
ระบบ
ห
สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
หายใจได้ดีขึ้น
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองขอบอกนิดคนติดยาเสพติดเยอะและพี่มนทาเป็นคณะกรรมการในการใช้อาหารในการบำบัดยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ขอเปิดหลักฐานนิดนึง
ค่ะ
ผัก ที่ทำให้สารนิโคตินลดลง
อืม
และที่สำคัญที่สุดช่วยถอนพิษ
ค่ะ
รวมทั้งสามารถที่จะทำให้สารนิโคตินลดลงได้ก็คือนี่ค่ะไม่น่าเชื่อ นี่ค่ะ สมุนไพรนั้นเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ทำให้ถอนพิษสารนิโคตินในคนสูบบุหรี่ได้เห็นไหมคะและเพิ่มความต้านทานและเพิ่มภูมิคุ้มกัน ต่อคนที่ติด สารเสพติดต่างๆเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสารตัวนี้หรือผักตัวนี้ไม่ใช่อื่นใดก็คือผักก้านตองนั่นเอง
ค่ะ
ถอนพิษสารนิโคตินในคนสูบบุหรี่ได้
อ
อืม
เห็นไหมคะ
ื
นี่แหละคือ
ม
อันนี้น่าสนใจ
เหตุผล และที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
ผักก้านตองยังรักษาเยื่อบุจมูกอักเสบ
ค่ะ
และโพรงจมูกอักเสบด้วย
โอ้โห
นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะหันมาหาผักเป็นยารักษาทุกโรคและที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้ผักก้านตองมาทำความสะอาดช่องปาก
อืม
ขจัดกลิ่นปาก
กลิ่นปาก
ขจัดทางเดินหายใจส่วนบน
ค่ะ
เสริมภูมิคุ้มกันโดยผสมผักก้านตอง ในองค์ประกอบของการขจัดกลิ่นปาก
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือเหตุผลดีๆและอาจารย์อยากจะเสริมนิดนึงถ้าเราจะนำสมุนไพรที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับระบบสมองระบบประสาทบางคนไม่ชอบหอมใหญ่
ค่ะ อืม อ
กินืแล้วมันไม่ไหว
ม มันแรงไปถ้าไม่ทอดทานไม่ได้
มันแรง
มากินก้านตอง
เลย
ไม่ใช่นอกจากก้านตองแล้วตัวอาจารย์เองมีหลักฐานงานวิจัยที่ระบุ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับระบบสมองและระบบการวิตกกังวลเกินกว่าเหตุ
อืม
บางคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งสูงอายุ มีสมบัติเยอะ กลัวว่าเขาจะมาขโมย
คิดมากเครียด
ทุกที่ใส่กุญแจหมด
ค่ะ อืม
จะใส่เข้าห้องนี้ไม่ได้นะ
พอถึงเวลาแล้วหาไม่เจอ
หากุญแจไม่เจอนะคะ
<laughs> ค่ะ
ป่วนกันไปทั้งบ้าน
ค่ะ
กังวลนะคะ
อืม
และคิดซ้ำคิดซากคิดวนคิดเวียน
ค่ะ ค่ะ
คิดไม่ตกนะคะตัวอาจารย์เองบอกได้เลย
อืม
สมุนไพรตัวนี้
ค่ะ
คณะวิจัยได้ประเมินและประสิทธิภาพของเขาคือลดความวิตกกังวลและต้านความซึมเศร้า
อือหือ
หาสมุนไพรตัวไหนที่มีคุณสมบัติสองขั้ว
ค่ะ
ลดความวิตกกังวลแล้วก็
ลด
ต้านความซึมเศร้า
ความซึมเศร้าด้วย
คืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
กระชายดำค่ะ
กระชายด
อืม
กระชาย
ำ
กระชายดำ
ดำ
โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดนะคะเขาบอกเลยว่ากินกระชายดำติดต่อกันประมาณ7วัน
ค่ะ
เปรียบเทียบกับไดอะซิแปมก็คือยา
ยานอนหลับ
ยาค่ะ
คลายความวิตกกังวล
ลดเครียด ลดความเครียด
ลดเครียด
ส่วนยาต้านความซึมเศร้าก็คือฟูแซกสองตัวนี้เขาจะให้ในผู้ป่วย
ค่ะ อ๋อ
จิตเวชที่มีความแตกต่างกัน
อืม
ไอ้พวก alert จัดๆก็ไดอะซิแปม
ไดซิแปมเหรอ
หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกลอล่าหรือไม่ก็หนักๆกันเลยก็
อือหือ
ที่เรากินกันบ่อยๆ
ตื่นตัว alert คือ
ตื่นตัว alert ก็คือฟูแซก
ค่ะ อือหือ
ไอ้บางคนที่อยู่ในที่มืดที่อะไรกินฟูแซก
ค่ะ
ผลปรากฏว่า ผัก หรือ กระชายดำมีฤทธิ์โดยตรงเลย
ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วไม่น่าเชื่อ ว่ากระชายดำยังยับยั้งเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วย
อื
เห็นไหมคะ
ม สามารถช่วยในเรื่องของโรคเกี่ยวกับสมองหรือความจำอัลไซเมอร์ได้ด้วย
นี่ไง สารสำคัญที่มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์โคลิเนสเตอเรส
ค่ะ
เอนไซม์ตัวนี้สรุปง่ายๆว่า กระชายดำมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์โคลิเนสเตอเรสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์เพราะฉะนั้นงานวิจัยเลยระบุว่าน่า
ค่ะ
น่าสนใจที่จะดัดแปลงเอากระชายดำมาใช้ในการรักษาโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
โอ้โห
คือเหตุผลดีๆ
มีประโยชน์มากๆ
นะคะแต่
กระชายดำนี่ทานกันสดๆได้ไหมคะอาจารย์
อ้าวต้องถามนักโภชนาการแล้ว
ก็ในสูตรอาหารกระชายดำนี้ก็ยังไม่ได้เคยนำเอามาใช้นะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะไม่เคยนำมาใช้แต่ที่เห็นเขาเอามาทำกันเป็นยา
อ่า ใช่
มากกว่า
อืมมากกว่า
ค่ะ
มากกว่า
เอามาทำเป็นชากระชายดำได้
ใช่
อ๋อ
ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปตากแห้งก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เขาเรียกว่าฆ่าฤทธิ์ก่อน
เพราะว่าอาจารย์อุบลก็จะเป็นหมอสมุนไพรไง
ฆ่าฤทธิ์อ๋อ
ค่ะ
ฆ่าฤทธิ์
ต้องฆ่าฤทธิ์ก่อน
ต้องฆ่าฤทธิ์เพราะว่ากระชายดำเนี่ยมีผลโดยตรงต่อเยื่อบุอ่อน
ค่ะ
ฉะนั้นทำสดๆกินไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
มีผลต่อ
อ๋อ
ค่ะ
เหงือกและริมฝีปาก
อืมถ้ากินสดใช่ไหมคะ
เหมือน ใช่เหมือนกับบางคนเนี่ยกินแคนตาลูปอ่ะ
ค่ะ
บางคนกินแคนตาลูปแล้วยางแคนตาลูปมันยังติดอยู่เนี่ยจะ burn เลย
ค่ะ อือหือ
นะคะบางคนเนี่ย
ค่ะ
burn
งั้นต้องเอาไปแปรรูปไปตากแห้งก่อนใช่ไหม
ต้อง ใช่ต้องเอาไปเขาเรียกว่าฆ่าฤทธิ์
ให้ยางเขา
ค่ะ
ให้ยางแห้ง
ฆ่าฤทธิ์ให้ยางแห้งหรือไม่ก็จะต้องเอาไปกรรมวิธีโดยการต้มหรือสกัดด้วยเฮกเซน
ค่ะ
อ๋
ก็เอาไปทำเป็นน้ำชา
ค่ะ
อ
นะคะ
ชากระชายดำ
นะคะเพราะฉะนั้นการกินสมุนไพรถ้ารู้ฤทธิ์แล้วเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้ให้เกิดประโยชน์แหมเหมือนกับผัดผักบุ้งไง
ค่ะ
ผัดผักบุ้งที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนกับร้านบัตเตอร์แอนด์บีมเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะ ค่ะ
<laughs>
ผักบุ้งเหมือนกัน
ค่ะ
กระเทียมเท่ากันแต่การใช้ไฟ
อืม ค่ะ
ช่วงแรก ต้องให้พี่มณฑาบรรยายค่ะ
คงต้องไปทาน ที่
ต้องไปทานที่ร้านเอง
ต้องไปทานที่ร้านนะคะถึงจะทราบว่า
ถึงจะรู้ใช่ไหมคะจะไม่เหมือนที่เราทำกัน
ค่ะ ใช่นะคะ
นะคะ
นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไม กุ๊ก ที่จบจากสถาบันเดียวกันแต่ทำไมบางครั้งเขายอมแพ้กันคนละอย่าง
ค่ะ
บางคนผัดเก่งบางคนต้มยำเก่ง
อืม
บางคนนี่
ทำคนละหน้าที่เลย
คนละหน้าที่บางคนทอดได้เนียบมาก
ค่ะ อ
นะคะซึ่งตัวอาจารย์เองบอกเลยนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการประกอบอาหาร
ืม โอ้โหหนูมองภาพออกเลยก็เหมือนกับสมุนไพรที่เป็นเสน่ห์เหมือนกัน
ค่ะ
ที่เอาสมุนไพรหลายๆตัวเข้ามารวบรวมกันแล้วก็มาเป็นตำรับ
ค่ะ
ก็เหมือนกันเวลาทำอาหารก็เช่นเดียวกันว่าทำไมต้องมีแผนกยำแผนกทอด
อืม
แผนกปรุงใช่ไหมคะหรือบางคนจะต้มตุ๋น
นะคะ
แผนกทุกแผนกเลย
ทำทุกอย่าง อันนี้ทุกแผนกเลยเพราะว่าโอ้โหเป็นถึงเรียกว่าโภชนาการ
ใช่ค่ะแล้วคุมเองด้วย
แล้วก็ยัง มีในส่วนของร้านอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆแล้วหนูมองว่ายุคนี้สมัยนี้อาหารถือเป็นสิ่งสำคัญและอย่างที่อาจารย์มนทาพูดเสมอค่ะว่าทานอาหาร
ค่ะ you are what you eat
อ่า
ให้เป็นยาใช่ไหม
อ่า
ใช่
ทานอะไรได้แบบนั้น
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของเราแหมต้องบอกว่าก่อนที่จะหมดไปค่ะอยากให้คุณมนทานะคะอาจารย์มนทาฝากนิด